โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับแล้วตอนนี้เราอยู่ในเกม Jurassic World The Game กันอีกแล้วนะครับผมโอเคครับผมวันนี้นะผมก็จะมาแนะนำนะครับผมหรือรีวิวนะครับผมไดโนเสาร์กันอีกแล้วนะครับผมก็ไดโนเสาร์ตัวนี้เป็นไดโนเสาร์ที่ได้มาจากลีกนะครับผมซึ่งจัดได้ว่าผ่านมาค่อนข้างนานพอสมควรแล้ว แต่ด้วยความที่ผมเนี่ยไม่สามารถแบบรีวิวให้มันถี่ๆได้ก็คือต้องอย่างนี้ต้องแจ้งก่อนเลยอย่างสมมุติว่าตอนนี้นะครับผมเป็นตัวของลีกเจ้าอาร์เบโตซอรัสอยู่นะไม่รู้ผมอ่านชื่อถูกหรือเปล่านะเนี่ยเป็นลีกเจ้าตัวนี้อยู่ใช่ไหมแล้วอีกหนึ่งวันมันจะจบใช่ไหมครับพอมันจะจบเนี่ยคือเราก็ต้อง มารอฟักไข่ตรงนี้นะครับผมซึ่ง มันต้องรอถึง7วันเลย ทุกคนก็น่าจะเห็นแล้วว่าตัวต่อไปที่ผมจะได้ฟักไข่ตัวต่อไปเป็นตัวอะไรก็คือเป็นตัวที่เพิ่งจบลีกไปได้ไม่นานนี้ก็ต้องรออีก4วันนะครับผมแล้วกว่าเจ้าอัลเบอร์โตจะโผล่มาเนี่ยผมก็จะได้รีวิวเจ้าตัวนี้ต่ออีกทีนึงนะครับผมก็คือมันจะไม่ได้ลงในทันทีนะเพราะว่าผมต้องรอฟักไข่มันใช้เวลาฟักไข่นานมากๆครับแล้วก็จะทำได้แค่เลเวล30เท่านั้นนะและไดโนเสาร์ตัวนี้เนี่ยครับผมที่ผมจะมารีวิวให้กับเพื่อนๆในวันนี้กันเนี่ยก็จะเป็นเจ้าตัวนี้เลยครับผมนี่ เจ้าตัวนี้มันอ่านชื่อว่า Dracorex นะครับผมถ้าอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะครับผมก็เป็นไดโนเสาร์กินพืชนะครับผมพันธุ์ที่แบบว่าเป็นพันธุ์หัวแข็งที่ว่าใช้หัวตัวเองกระแทกศัตรูนะเป็นอาวุธแต่คือหัวกะโหลกเขาเนี่ยจะหนามากๆนะตามชีวิตจริงๆเนี่ยเป็นไดโนเสาร์ที่ในหนังไม่ค่อยมีบทเด่นอะไรมากนะเป็นไดโนเสาร์กินพืชนะครับผมพันธุ์ขนาดเล็กนะไปตัวประมาณเท่าๆแบบพวกเจ้าไดโนนิคัสพวกยูทาแรปเตอร์อะไรประมาณนี้เป็นไดโนเสาร์ตัวประมาณนี้ไม่ใช่ไดโนเสาร์ตัวใหญ่เนาะ แต่ว่าค่าพลังเนี่ยจัดได้ว่าโหดเอาเรื่องอยู่นะสำหรับเจ้าตัวนี้เป็น gen 2ด้วยนะผมไม่รู้ว่า gen 1นี่มันอยู่ในระดับไหนนะผมจำไม่ได้นะแต่นี่ก็เป็นตัวของ gen 2แล้วครับเดี๋ยวมาดูรีวิวนะพลังกัน ที่เลเวล10นะครับผมเจ้า Dracorex นะครับผมจะมีพลังชีวิตอยู่ที่512นะครับผมและมี damage สูงถึง297เลยนะครับและที่เลเวล20นะครับผมจะมีพลังชีวิตอยู่ที่876ครับแล้ว damage สูงถึง509หน่วยเลยและที่เลเวล30ครับที่ผมมีอยู่ณตอนนี้นะครับผมเจ้าตัวนี้ครับจะมีพลังชีวิตอยู่ที่ 1,336 หน่วยนะครับผมและมี damage สูงถึง775หน่วยกันเลยทีเดียวเชียวเป็นตัวละครที่ เน้นไปด้านของทางด้านที่แบบว่ามันตีแรงนะครับผมแต่ว่าไม่สามารถเอามายืนแทงอะไรพวกนี้ได้นะถ้าเกิดอยู่ในระดับเดียวกันเนี่ยอาจจะเจอพวกไดโนเสาร์ที่มีค่าพลังโจมตีเก่งๆนะโจมตีโป๊ะเดียวแล้วก็หายไปได้เลยไม่เหมาะที่จะมายืนเป็นตัวรับ damage แนวหน้าเพื่อเก็บแต้มนะแต่เอาไว้ใช้ปิดงานหรือไว้เป็นตัวแบกตัวตรงกลางเนี่ยคือกำลังโอเคเลยนะเป็นตัวที่ ผมใช้นะไต่ลีกอยู่นะเป็นตัวละครที่จัดได้ว่าเก่งมากๆในเรื่องของ damage นะดีไซน์ตัวละครเนี่ยก็จัดได้ว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับผมแต่ที่ผมชอบอย่างหนึ่งเลยเนี่ยของเจ้าเดโคเร็กซ์ร่างเนี่ยนะครับผมก็คือดวงตาของเขานะครับมีสีที่สวยมากๆครับถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆนะตาของเจ้าเดโคเร็กซ์เนี่ยจะเป็นสีม่วงๆนะครับผมเห็นไหมเนี่ยคือผมมองว่า มันดูสวยนะครับผมมันดูแบบเหมาะกับตัวละครมากๆแล้วก็สีต่างๆนานานี้ก็คือจัดได้ว่าค่อนข้างดีทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลย detail นะคะแนนนี่ผมให้เป็นไดโนเสาร์กินพืชตัวแรกเลยมั้งที่ผมให้10คะแนนเต็มนะจัดได้ว่าสุดยอดมากๆนะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยววันนี้นะผมก็จะพาเจ้า Dracorex นะครับผมไปลงลีกกันนะเนื่องจากตอนนี้มีตัวของลีกเจ้าอาเบอร์โตอยู่นะครับนี่ไออาเบอร์โตเนี่ยเป็น ไดโนเสาร์ Legendary นะครับผม Gen 2ที่ผมรู้สึกว่าผมชอบที่สุดในบรรดาไดโนเสาร์พันธุ์ Legend ทั้งหมดแล้วด้วยความที่ว่ามันเป็นตัวสีดำนะคือดีไซน์ตัวไดโนเสาร์ตัวนี้มันสวยมากนะมี10คะแนนผมให้100คะแนนเลยตัวนี้จะเป็นตัวแรกที่ผมแบบ อวยเรื่องดีไซน์มากๆนะเพราะผมเคยเจอตัวนี้มันตบมาแล้วมีคนที่เขาแบบเล่นเลเวลตันอะไรคือผมเห็นมาหมดแล้วเนาะก็จัดได้ว่าเป็นไดโนเสาร์ที่เก่งครับแล้วก็พลาดไม่ได้เลยลีกตอนนี้ผมก็อยู่อันดับที่19นะ จริงๆเมื่อคืนเนี่ยผมไต่ไว้ผมได้ที่1แต่ตอนนี้โดนแซงไปแล้วแต่ก็ไม่เป็นไรครับได้ที่เท่าไหร่ก็คือขอแค่ไม่ตก ลา top 100ก็พอเนาะยังไงเราก็ได้การ์ดนะจำนวนเท่ากันหมดโอเคทีนี้ครับเดี๋ยวผมจะพาเจ้า Dracorex มาลุยกัน โอเคแล้วตอนนี้ครับเราเจอเป็นตัวกินพืช2กินเนื้อ1ครับ กีก้าเราเนี่ยน่าจะเป็นตัวที่สามารถพอใช้แบกอยู่ แต่ตอนนี้เราใช้รับ damage ไปก่อนตัวที่เป็นปัญหากับเจ้า Dracorex ของเราก็คงจะเป็นเจ้าเซราโตนะครับผมเพราะว่าเป็นตัวกินเนื้อเนาะเดี๋ยวเราให้ซาโคจัดการไป ตอนนี้ผมคิดว่าทีมของเราเนี่ยค่อนข้างได้เปรียบนะโอ้แล้วเขาตีมาเลยว่ะ โดนเข้าไป 1,000 ครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะเรายังยืนไหวอยู่ครับยังชิลอยู่ รับไปครับด้วยความที่ว่าเจ้ากีก้าเนี่ยมันออกแบบมาเพื่อให้เรายืนรับ damage อยู่แล้วนะเลือดเยอะ damage น้อยครับโอ้โหแล้ว หน้าสั่นนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราตีเขาคืนบ้างเลยดีไหมตีไปอะไรอย่างงี้ มา บับ เรียบร้อยตายไป ตอนแรกว่าจะเก็บแต้มนะแต่ไม่ไหวครับหมั่นไส้ครับตีเราอย่างเดียวเลยนะกีก้าเราน่าจะตายเลยครับเซราโตมัน damage 377นะ โอเค เลือดนี่ 2,200 โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ ไม่ไหวครับ โอเค เจ้า Dracorex เรานะครับอยู่ตัวที่2แต่ว่าตอนนี้ผมน่าจะไม่ได้ใช้ ulti ให้เพื่อนๆดูแน่ๆเลยอ่ะ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นตัวโอ้โหจัดได้ว่าค่าพลังโหดจัดนะครับ โอเค เราไม่สามารถชาร์จแต้มหรือเก็บแต้มอะไรได้แล้วนะเพราะฉะนั้นเจ้า Dracorex เราเนี่ยน่าจะไม่ได้ใช้ ulti นะครับปิดฉากนะเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเห็นไหม คือฝั่งตรงข้ามของเขา damage 1,544 ถ้าเกิดเราเอาเจ้า Dracorex มายืนตั้งแต่ตอนแรกเนี่ย Dracorex จะไม่สามารถยืนกับเราได้นะจนถึงณตอนนี้นะตัวมันจะตายก่อนเพราะเลือดมันน้อยมากครับ โอ้เราโดนงัดไป3แต้มครับ คือเอาจริงๆเนี่ยถ้าเรามีเลือดเยอะกว่านี้อีกสักนิดนึงอ่ะเราสามารถกด ulti เพื่อนดูได้นะแต่เนื่องจากคือว่าเราไม่สามารถเก็บแต้มได้แล้วอ่ะคือมันต้องมีเงื่อนไขคือต้องต่ำขั้นต่ำอ่ะคือ7ใช่ไหมแต่ว่าเราจะเก็บ3แล้วเก็บ3กัน3มันก็ไม่ได้ถ้าเกิดมันตีเขาตี4มาเนี่ยคือเราจบเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องอัด6แต้มไปเลยขาดแค่แต้มเดียวเท่านั้นนะไม่งั้นได้งัด ulti ใส่ไปแล้ว ตีไงควิดใส่ไป นี่ครับผมชนะนะครับนี่เกี้ยวกราดเกี้ยวกราด โอเคครับ คะแนนก็เด้งมาอีกนะครับผมตอนนี้ก็ยังอยู่ที่19อยู่นะครับแต่คะแนนยังไม่ขยับเนี่ยเพราะว่าที่ระดับต่อไปของเราเนี่ยเขาเกือบ 1,300 เลย โอเคครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้า Dracorex นะครับผมเป็นไดโนเสาร์กินพืชที่จัดได้ว่าเก่งเอาเรื่องนะครับผมถึงแม้ว่าเลือดจะน้อยไปนิดนึงแต่เป็นตัวละครที่ใช้ปิด damage ในช่วงท้ายได้ดีมากนะสำหรับเจ้า Dracorex นะครับก็ปกติเนี่ยคือผมไม่ใช่คนที่ชอบเนี่ยไดโนเสาร์กินพืชสักเท่าไหร่นะแต่เจ้าตัวนี้คือต้องยอมจริงๆนะชอบดีไซน์ครับหรืออาจจะเป็นเพราะว่าเจ้าตัวนี้มันมีความคล้ายคลึงกับไดโนเสาร์กินเนื้อด้วยเนาะด้วยความที่มันยืนสองขาเนาะผมก็เลยอาจจะชอบแนวนี้แล้วก็ตรงหัวมันที่เหมือนกับมังกรเนี่ยคือจัดได้ว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะแล้วก็สีตาที่เป็นสีม่วงนี่คือเข้ากันดีแบบสุดๆเลยนะครับ โอเคก็ใครที่ชอบตัวนี้หรือมีตัวนี้อยู่เนี่ยก็ลองมาพูดคุยกันได้นะส่วนตัวเนี่ยผมว่าตัวนี้เป็นตัวละครที่ดีมากๆในเรื่องของการเอามาไต่ลีกนะตอนนี้เลยนะครับโอเคถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับตอนนี้ช่องผมใกล้จะครบ 1,000 Subscribe แล้วนะก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะทำคลิปออกมาให้ดูเรื่อยๆนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ